ยังไม่ต้องถามครับเดี๋ยวผมแจ้งก่อนเลยนะครับผม ก็วันก่อนนะครับที่ผมไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวนะครับ
น้องพูดแล้ว
ครับผม ก็ขอแจ้งนิดนึงนะครับวันก่อนเนาะไม่ได้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวไปนะครับก็ไม่ได้มีอะไรปิดบังอยู่แล้วเนาะอย่างที่ทุกคนรู้เพราะว่าผมไม่มีเหตุผลอะไรต้องปิดบังอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าหน้างานนะครับ ทางตัวงาน ไม่สะดวกให้สัมเรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้มีการแยกไมค์สัมเดี่ยวเนาะเพราะฉะนั้นตอนที่มีพี่ๆถามเรื่องส่วนตัวมาผมก็เลยคิดว่างั้นเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าดีกว่าก็คือวันนี้นะครับผมแล้วก็ส่วนตัวผมมองว่า
อืม
ตอนนั้นอ่ะพอมันตื่นตระหนกเนาะผมก็เลยเลือกใช้คำพูดที่มันซอฟต์ที่สุดสำหรับทุกๆฝ่ายนะครับเพื่อการให้เกียรติทุกฝ่ายซึ่งก็คือผมพูดว่า
อืม
สำหรับงานคู่อาจจะขอไม่สัมเดี่ยวนะครับแต่ว่าพอมาคิดทบทวนแล้วผมมองว่าอันนั้นก็ไร้เหตุผลจนเกินไปเพราะผมมองว่าถ้าเทียบกับคู่อื่นแล้วก็สุดท้ายผมมองว่าการสัมคู่จากนั้นค่อยแยกเดี่ยวก็เป็นการให้เกียรติเหมือนกัน
อืม
นะครับผมว่าผมมองว่าสุดท้ายแล้วตัวผมก็ในอนาคตเนาะ มองกลับกัน
อืม
ในอนาคตถ้าเกิดว่า คู่ของผมไม่ว่าใครก็ตามนะครับเกิดมีเรื่องประเด็นที่จำเป็นต้องชี้แจง
อืม อืม
ณเวลาช่วงเวลานั้นผมก็ยินดีที่จะให้เขาชี้แจงโดยที่ผมไม่ได้มองว่ามันเป็นการไม่ให้เกียรติอะไรผมแค่มองว่าประเด็นร้อนในช่วงเวลานั้นมันจำเป็นต้องชี้แจงหรือ
อืม อืม เออ แล้วแต่ความจำเป็นเออจริงๆพี่นนท์มีความกังวลใจหรือแบบอึดอัดใจไหมครับลูกบางทีแบบบางงานอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะแบบอยากให้เรายืนคู่กันแต่มันดันมีประเด็นเดี่ยวของเราอะไรอย่างเงี้ย
โอเคใช่แล้วแต่ความจำเป็น อ๋อคือตัวผมอ่ะไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นตั้งแต่งาน เปิด อะไรนะ press con ของซีรีส์ของกลิ่นความรักเนาะก็มีสำรวมสำคู่จากนั้นก็มีสำแยกเดี่ยวอีกที
เออ
ซึ่งจริงๆผมก็ทำอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเหมือนกัน
เออ
ผมก็เลยมองว่าตัวผมสะดวกใจถ้าเกิดว่ายินดีถ้าทางงานยินดีจะให้แยกสำเดี่ยว
อืม
และถึงตอนนั้นผมก็มองว่าการสำเดี่ยวมันก็เป็นเรื่องที่ เหมาะสม นะครับ
เห็นดราม่าบ้างไหมลูกที่แบบว่าก็มีกระแสแรงเหมือนกันในโซเชียลอะไรเงี้ยเกี่ยวกับงานที่เรายืนสัมภาษณ์คู่ล่าสุด
อ๋อ เห็นผ่านๆครับแต่ว่าเราไม่ได้ไปเห็นรายละเอียดเยอะเพราะว่าตัวผมก็พี่ๆก็เห็นผมมาตั้งแต่แบบพูดสอเสือยังไม่ชัดเนาะ <laughs> ก็ผมเข้าใจทุกๆฝ่ายจริงๆเข้าใจการทำงานของทุกๆคนมากๆนะครับผมสุดท้ายผมมองว่ามันเรื่องบางทีมันเรื่องนิดเดียวเช่นการสื่อสารผิดพลาดกันเท่านั้นเองนะครับก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเวลาเราออกงานคู่ไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่การแยกมาสัมไม่เดียวเป็นเรื่องที่ปกติธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนที่เป็น
เออ อืม ค่ะ อืม
ผู้ชมทางบ้านด้วย เข้าใจตรงนี้ด้วยเหมือนกันครับผม
มันมีผลกระทบอะไรกับตัวเราไหมครับนนท์ถึงได้ออกมาพูดเพื่อชี้แจงให้ทุกคนเข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆส่วนตัวผมไม่มีนะครับแต่เพียงแต่ว่า ผมไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดซึ่งกันและกันทั้งนั้นเลยเพราะว่า
ผิด
ผมมองว่าวงการของเราเนาะมันก็มีการวิธีการทำงาน หลาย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 รูปแบบนะครับผม
ค่ะ
แสดงว่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็ไม่สบายใจเหมือนกันที่โดนเข้าใจผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ส่วนตัวใน part ผมก็ ไม่ได้คิดว่าตัว ไอสิ่งที่ผมพูดไปครับมัน ไม่แน่ใจเรื่องผลกระทบว่ามันรุนแรงแค่ไหนนะครับแต่ก็ถ้าเกิดมันกระทบใครก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ
ใน part ของผู้สื่อข่าวก็มี feedback กลับมาพอสมควรเหมือนกันเรื่องของการทำงานนั่นโน่นนี่
ครับผม feedback ว่ายังไงนะครับพี่
feedback เรื่องอะไรมาไม่มีน้องบอก
อ๋อครับผม
ครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อืม
พอแบบได้พูดแล้วดีขึ้นไหม
เออ
ก็ดีครับดีใจเพราะว่าผมก็ อยากจะเป็นหนึ่งในเสียงที่ทำให้หลายๆหลายๆฝ่ายเข้าใจกันมากขึ้นนะครับผมไม่อยากให้มีข้อโต้แย้งหรือข้อตะขิดตะขวงใจไม่ว่าจะฝ่ายใดกับฝ่ายใดก็ตามนะครับ
อืม อ่ะพี่นนท์ถามเรื่องพี่แอฟนะฮะ
ครับผม
ของพี่แอฟตอนนี้คือยังเว้นระยะไว้ให้พี่แอฟอยู่ไหมคะ
อะไรนะครับ
ยังเว้นระยะให้พี่แอฟอยู่ไหมครับลูก
เว้นระยะ
เออที่พี่แอฟบอกว่าเราแบบเหมือนแบบเว้นให้เขาหน่อยไม่ได้กลัวเขาอึดอัดอะไรเงี้ย
ก็จริงๆช่วงนี้ถ้ามีโอกาสได้เจอก็เจอครับแต่ก็ไม่ได้เจอบ่อยเท่าไหร่นะเพราะว่าต่างคนต่างงานยุ่งมากๆครับผมก็เลยอย่างที่เห็นนะครับถ้ามีเวลาหรือว่ารูปพี่เขาน่ารักน่ารักเราก็จะไปแซวใน IG ครับ
ในโซเชียลก่อนส่วนใหญ่ใช่ไหม
ใช่
เรื่องการพูดคุยจะมีการพูดคุยกันบ่อยทุกวันไหมนนท์หรือว่าทุกวันจะ
อ๋อทุกวัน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 ครับทุกวัน
เป็นไงบ้างฮะ
น่ารักพี่เขาน่ารักเหมือนเดิมครับก็เหมือนกับทุกอย่างมันก็ตามที่ผมเคยพูดไปคราวที่แล้วนะครับคือมันต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับเพราะผมก็ไม่อยากไปเร่งอะไรณช่วงเฟสนี้แต่ถ้าเกิดอย่างที่บอกว่าตกลงเป็นแฟนกันเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะ
เออ เออ
เร็วเลย
ติดเทอร์โบที่เราบอกนี่ก็คือติดจรวดก็คือเป็นช่วงหลังจากเป็นแฟนกันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าการเป็นแฟนกันนั่นแปลว่าทุกอย่าง พร้อมแล้วจริงๆทัศนคติโดยรวมเราเข้ากันได้จริงๆเป้าหมายในชีวิตเราเข้ากันได้จริงๆเนี่ยครับเพราะว่ามันจะไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาล้อเล่นกันได้เนาะเรื่องแบบนี้
คนแซวเยอะไหมครับว่านนกุลติดจรวดตอนนี้มันกลายเป็นว่าเป็นเหมือนว่าฉายาเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยว่าคนติดจรวดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ยินดีแหละครับเพราะว่ามันก็เป็นคำพูดที่ตอนผมพูดไปผมก็ <laughs> ไม่ได้คิดอะไรมากมายแต่ว่าพอมันเป็นมีมขึ้นมา ก็ดีใจ
นนท์ได้เห็นไหมครับว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆพี่เขาอะเชียร์เราแบบค่อนข้างจะแบบมากเลยว่าแบบว่าไม่เอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยตัวพี่นัทเองคือแบบว่าสุดสุดใจเลยอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวเรา
อ่า ครับผมก็จะบอกว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆนะครับเพราะว่าเวลาเหมือนกับ ทุกๆคนเอ็นดูพี่เขาเยอะมากนะครับเพราะพี่ตัวพี่เขาก็อยู่ในวงการนี้มานานมากๆครับผม
อืม
แล้วเหมือนกับเวลาที่เราไปเจอเพื่อนๆหรือผู้ใหญ่ที่พี่เขาเคารพอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกสนิทใจทุกครั้งนะครับเพราะว่าคนที่รู้จักพี่เขาเนี่ยน่ารักหมดเลย
เออได้เจอแก๊งเพื่อนพี่แอฟครบยังครับลูก
พี่เขาบอกว่าครบแล้วนะครับ
อ่
จริง
เฮ้ยแต่ว่า
จริงๆนนกุล
า
นนท์เตรียมใจไว้ยังว่าต้องเจอหัวหน้าแก๊งคือมาดามแป้ง
เพราะว่าเขาบอกจะพาไปเจอ
เพราะเขาคือหัวหน้าแก๊งแล้วต้องมีพี่อ้ำอีก
น่าจะเร็วๆนี้ครับน่าจะเร็วๆนี้
ใช่ใช่ไปแดงกลัวไหมครับสองคนนี้
ตื่นเต้นมากกว่าตื่นเต้นมากกว่าครับตื่นเต้นมากกว่า
<laughs>
จริงๆกลัวการโดนแซวมาระหว่างพี่นัทต้องแซวพี่แอนต้องแซวอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ๋อไม่กลัวเลยครับผมว่ามันเป็นเรื่องขำขันมากกว่าเนาะเราไม่ได้ take serious สุดท้ายผมมองว่าเจตนาเขาดีนะครับไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร
พี่นนท์รู้สึกไงบ้างว่าพี่แอฟเขาพาเราเข้าไปอยู่ในโลกของเขา เรื่อย
ยินดีครับก็แต่ว่าเมื่อไหร่ที่ผมชวนเขามาอยู่ในโลกของผมบ้างก็หวังว่าจะตอบรับเหมือนกันนะครับ
อ่
จริงๆมียัง
แก๊งเพื่อนเราอ่ะ
า
มีถึง
มีโอกาสได้พาแม่
เออ
มีเข้ามาสวมโลกเรายัง
พี่แอฟไปเจอบ้างไหม
ได้เจอยัง
เดี๋ยวยังครับยังแต่เร็วๆนี้แน่นอนครับปลายปีนี้
แก๊งเพื่อนเราอ่ะ
อันนี้ก็คือบอกพี่แอฟแจ้งให้ทราบ
ปลายปีนี้แสดงว่ามี
แจ้งเรียบร้อยแล้วครับแจ้ง
เลย
แสดงว่าถ้า
เรียบร้อยแล้ว
เรามีความเก่งไหมครับเวลาไปเจอเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่อนเขาบอกว่าเราไม่ค่อยเก่งดูเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยตัวนนท์เองอะตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เกรงแค่แบบครึ่งชั่วโมงแรกนะครับ <laughs> แต่พอเป็นชั่วโมงเหมือนทานข้าวกันปุ๊บคุยกันปุ๊บเหมือนทุกคนน่ารักอะครับมันก็แบบ คุยกันได้สบายๆ
แก๊งเพื่อนเราไปปีนี้คือแจ้งคิวแม่แอฟไว้ก่อนแล้วใช่ไหมฮะแจ้งคิวพี่เขาไว้แล้ว
แจ้งเรียบร้อยแล้วครับแจ้งเรียบร้อยแล้วล็อกคิวแล้ว
ล็อกคิวแล้ว
มี plan ไปไหนฮะ
plan กับเพื่อนนั่นแหละครับ
plan ไปไหน
เออที่จะพาไปเจอเพื่อนเราไปกินข้าวกันหรือยังไง
ไปกินข้าวเฉยๆครับไปกินข้าวเฉยๆธรรมดา
แล้วมี plan ไปปาร์ตี้ปีใหม่กันไหมนนท์หมายความว่าช่วงปีใหม่เที่ยวพักผ่อนกันไหม
ปาร์ตี้ปีใหม่กับพี่เขาน่ะเหรอครับ
เออ
ฮะ
อ๋อพอดีเดี๋ยวถ้าเป็นปีใหม่เดี๋ยวผมจะมีทริปไปกับครอบครัวครับไปญี่ปุ่นครับผม
อ่า
ใช่
ได้
ค่ะเรามีเรื่องราวที่เราไปตัดร่วมกวนกับแก๊งเพื่อนเราบ้างไหมคะ
ไปแล้วบอกไปแล
มี
เอออา
้ว
มีครับมีครับ
นนท์แล้วอย่างนี้พอมันใกล้ๆปีใหม่แล้วเราเตรียมของขวัญไว้ให้
โอ้ย ปีใหม่
น้องปีด้วยไหมฮะ
น้องบี มีครับมีครับ
มีแล้ว
มีครับ
ก็คือไปซื้อที่ญี่ปุ่น
อ๋อยังไม่ได้เตรียมครับแต่ตอนนี้ plan เตรียมไว้แน่นอนครับ
อ่ะ อ่ารู้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าน้องปีชอบอะไรยังไง
เดี๋ยวแอบกระซิบเดี๋ยวแอบถาม
อ่า
พี่เขาอีกทีหนึ่งครับผม
แสดงว่าปีนี้คือนนท์ก็คือไม่ได้ทำงานเพื่อจะเคลียร์คิวได้เขาดาวน์ด้วยกันใช่ไหมครับ
พอดีมันล็อกไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับอย่างที่บอกนะทริปมันถูกเลื่อนมานะครับก็เลยอาจจะได้อย่างตัวพี่แอฟเองเขาก็มีทริปที่
ได้ ไม่ใช่เราพูดไปแล้วเล่าไปแล้ว
plan ไว้กับทางครอบครัวแล้วเหมือนกันครับ
อ๋อ ได้ครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณครับพี่นนท์
ขอบคุณครับ
insert นิดนึงครับลูก
พี่นนท์ที่เสิร์ชกันนะ
พี่นนท์ก็มีเนี่ยนะกล้องนี้นะครับหนึ่งสองโอเค
อ่ะนนท์จ๋าอ่ะ นนท์จ๋าหนึ่งสอง
นนท์กล้องพี่กับลูก
อะไร